เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสุ่มกิจกรรมครบรอบกันนะครับ โดยผมได้เตรียมของที่จะใช้สำหรับการสุ่มจำนวน ยี่สิบสาม ชุดด้วยกันนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสาม พอดี ผมคิดว่าน่าจะได้อะไรดีๆกลับมาบ้าง อย่างน้อยไม่ได้คอร์สก็อย่างน้อยก็ขอเป้กับหมวกคิตตี้ก็ได้ ก็เนี่ยนะฮะ Candy Cane สี่ร้อยหกสิบ อัน Piece of Cake สี่ร้อยหกสิบ อัน หนึ่ง เอส ที White Choco สองร้อยสามสิบ อัน แต่เตรียมมาเกินมาหนึ่งอัน แล้วก็ หนึ่ง เอส ที Choco สองร้อยสามสิบ อันนะฮะ แล้วก็หมวกอีก ยี่สิบสาม อัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม พอดีนะครับ ซึ่งของรางวัลในการสุ่มครั้งนี้นะฮะ ที่ผมเล็งไว้นะฮะ หมวกคอร์ส Poling Cake Hat นะครับ ส่วนของที่มีในกล่องนี้จะมี Seek White Potion นะฮะ โอกาสอัลบั้ม Yggdrasil Seed Gift Box Blessing สิบ Scroll แล้วก็ Increase Agi สิบ Scroll โอบูบ็อก โอ Purple Box Big Magic Defense Potion Big Defense Potion Exe Backpack แล้วก็หมวก ดี เจ Kitty และของที่ดีที่สุดในนี้ก็คือหมวก Costume Poling Cake Hat นั่นเองก็เดี๋ยวเราเริ่มจากการสุ่มกันเลยนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้น้ำหนักเกินอยู่ ขอเก็บของก่อน เราจะทยอยสุ่มกันนะฮะ เพราะเอาของมาออกมาทีเดียวหมดเลยไม่ได้ โอเคนะฮะ ของก็พร้อมแล้วนะฮะ เราประเดิมอันแรกเลยนะครับ จะได้ไหม เดี๋ยวลองคุยกับเขาก่อนนะครับ เขามีงานฉลองอะไรเหรอ ท่าทางท่านจะไม่ได้ติดตามข่าวสารบ้านเมืองเลยนะนี่ เอาเถอะข้าจะเล่าให้ฟังเองก็ได้ ช่วงนี้ทุกคนกำลังเตรียมงานสำหรับฉลองงานครบรอบหนึ่งปี ทุกคนจากทุกเมืองจะส่งตัวแทนมารวมประประชุมแล้วก็และร่วมจัดกิจกรรมเฉลิมฉลอง รวมไปถึงกิจกรรมต่างๆ เพื่อสร้างความสนุกสนานภายในเมืองของเรา อย่างข้าก็ได้รับมอบหมายให้ทำขนมเค้กแสนอร่อยแต่คนที่จะมาร่วมงานอาจจะมีมากกว่าที่ข้าคิดเอาไว้ ข้าเลยต้องออกมาเตรียมวัตถุดิบเพิ่มก็เลยพาพบกับท่านเนี่ยแหละ เป็นไงล่ะว่าแต่ท่านฟังที่ข้าอธิบายอยู่หรือเปล่า ถ้าท่านสนใจแล้วก็เดินดูรอบๆเมืองก็ได้นะ แต่ถ้าหากท่านมีเวลาว่างจะแวะมาหาข้าและช่วยงานข้าก็ได้นะ ข้าเตรียมงานอยู่แถวๆนี้แหละ โอเคนะฮะ เอาสิ ดีมากข้าอยากจะรบกวน ก็คือข้ากำลังรวบรวมวัตถุดิบสำหรับทำเค้กทำเค้กในงานเฉลิมฉลอง วัตถุดิบที่ข้าต้องการมี candy cane ยี่สิบ อัน piece of cake ยี่สิบ อัน ช็อกโกแลต สิบ อัน white chocolate สิบ อัน แล้วก็หมวก Anniversary Hat ถ้าทางท่านจะหามา ให้ข้าหน่อยได้หรือเปล่า ได้เลยจัดไป จะรวบรวมของได้ครบแล้วใช่ไหม เนี่ยว้าว ท่านนี่สุดยอดจริงๆ ข้าแทบไม่เชื่อว่าท่านจะมีความสามารถถึงขนาดนี้ เอาล่ะ ถ้าเป็นอย่างนั้นข้าต้องมอบ มันให้กับท่านเสร็จแล้วสิรับมันไปเลย ไม่ต้องขอบคุณข้าหรอกนะ ข้าแบ่งวัตถุดิบจากการทำเค้ก มานิดหน่อย ก็เลยมาทำเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆให้ท่าน เท่านั้นเอง โอบูบ็อกนะครับ อันแรกก็ได้โอบูบ็อกเลยนะฮะ แม่ อ่ะ ต่อไป ขอเปลี่ยนมุมก่อนนะฮะ กด อ่ะ อันที่สองจะได้อะไร อ่า ใบเบสซิ่งนะฮะ แม่ ขอดีๆหน่อยก็ไม่ได้ สุ่มไปสองอันแล้วนะฮะ อ๋อ น้ำหนักเกินนี่ว่า นี่น่า เดี๋ยวเก็บก่อน น้ำหนักเกินจะสุ่มไม่ได้ อ๋อ หมายถึงเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ถ้าเกิน ห้าสิบ สุ่มได้อยู่ อันที่สามจะเป็นอะไรนะฮะ กิฟต์บ็อกนะครับ อืม อ่ะ เดี๋ยวต่อไปเร็วๆเลยนะฮะ กิฟต์บ็อกอีกแล้วนะฮะ ครั้งที่สี่ก็กิฟต์บ็อกนะฮะ อืม จะมีดวงไหมเนี่ย ไม่เอาคอจะได้ขอเป้กับหมวกคิตตี้ก็พอ โอ้ ยุคดาซิลซีด ของดีๆไม่โผล่มาเลยอ่ะ ตอนนี้รู้สึกสุ่มไป สุ่มไปห้าครั้งแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวนับจากหมวกก็ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สิบสี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะ ขอดีๆหน่อย โอ้ ซีกไว้ อืม เดี๋ยวขอรีล็อกอินก่อนเผื่อดวงจะมา โอเค สุ่มต่อไปอีกนะฮะ โอ้ Big Magic Defense Potion โอ้ ดาซิลซีด จะได้หมวกบ้างไหมเนี่ย ไม่เอาคอร์สก็ได้ขอแค่เป้ก็พอ กิฟบ็อกอีกแล้ว โอ้ ของดีๆไม่มีมาเลย ขอดีๆหน่อย เป้ก็ได้ หมวกก็ดี Big Defense Potion เออ ตอนนี้ก็เหลืออีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เหลืออีกสิบสองครั้งนะฮะ ว่าจะได้ไหมลองไปห่างๆดูแล้วกด โอเค เผื่อดวงมา โอเวอร์บ็อก อืม ไม่มีดีๆมาเลย สงสัยต้องควักตังค์ซื้อหมวกเค้กแล้ว โอเปอร์พ่น โอเปอร์พ่นบล็อก โอเค ก็โอเคระดับนึง กิฟบ็อก หน้าคนขายของสุ่มกัน สงสัยมันสุ่มได้ยากจริง เราไม่เคยมีดวงกับพวกนี้เลย ให้ตายสิ กิฟบ็อกอีกแล้ว ไม่ทันขาดคำ แม่ อ้าว อ๋อ ของผสมหมด โอเค อีกแปดอันสุดท้ายนะฮะ หวังว่าจะได้อะไรติดไม้ติดมือดีๆกลับมามั่ง โอ้ มุมนี้ไม่ดีเลย ไปหลบต้นไม้ก่อน อ๋อ ไม่เห็น เอ็น พี ซี โอกาสอัลบั้ม โอ้ย เจ๋ง รอบนี้เจ๋ง เจ๋งมาก ได้โอกาสบ้างแล้ว หลายคลิปก่อนที่สุ่มไม่เคยได้โอกาสเลยมีคลิปนี้แหละได้ Big Defense เดี๋ยวเราจะเปิดโอกาสนะฮะ Gift box อีกแล้ว กดเร็วๆเลย โอบูบ็อก เปลี่ยนมุมอีกรอบนึง ตอนนี้เหลืออีกสามอันสุดท้ายแล้วนะฮะ ถ้าสุ่มไม่ได้ผมก็คงขี้เกียจหาแล้วนะฮะ เพราะว่า เอาจริงส่วนผสมนี่ผมหาจากการลงดันเคนะครับ เพราะว่าดันเคใหญ่คนไม่ค่อยตีตัวคริสตัลกันเท่าไหร่ ซึ่งผมเคยไปล่าใน map เรือล่มแล้วคนเยอะมาก ก็เลยคิดว่าถ้าไป map นั้นแล้วกด bubble gum ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ผมก็เลยลงที่เคใหญ่แล้วก็เวลไปด้วยหาของไปด้วย ซึ่งอาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าก็ได้เวลไปด้วย ก็เป็นทางเลือกหนึ่งเหมือนกัน นั่น อีกสองอันสุดท้าย เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ก่อนไว้ก่อน ต้องหลอกเหมือนกัน โอ้จงมาจงมาจงมา นั่นไม่มีวี่แววเลยนะฮะ เป้กับหมวกคิตตี้ สงสัยได้ควักเงินซื้อแน่ ครั้งนี้ขอลีลาหน่อย โทษทีคารีบอยู่ โทษทีคารีบอยู่ <laughs> อ่าเอาก็ได้ ครั้งสุดท้ายแล้วนะฮะ เรามาลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้หมวกคอสเป้ หรือว่าหมวกคิตตี้ไหม นั่นไม่ได้สรุปนะฮะ ยี่สิบสาม อันไม่ได้ ผมว่าถ้าคนที่ดวงไม่ดีล่าของมาแลกเอาไปขายก็น่าจะ ซื้อหมวกคอสได้เหมือนกัน แต่ว่าจะไม่ได้พวกหมวกคิตตี้เหมือนคนอื่นนั่นเอง เอาละฮะ คราวนี้เราก็มาเปิดไออันที่เราสุ่มได้นะฮะ เริ่มแรกเปิดโอบูบ็อกก่อนนะครับ อะไรวะ เดี๋ยวส่องดูก่อน ได้ดาบนะฮะ โอสกิมิเตอร์ พายอนโซลูชัน <laughs> ไม้ ต่อมาก็โอเพอร์เพิลบ็อกนะฮะ โอ้คราวนี้โอกาสนะครับ ซึ่งผมก็ไม่เคยได้เปิดโอกาสมานานแล้วนะฮะ ลังเลที่ขายดีไหมหรือเปิดดี ถ้าเปิดได้การ์ดดีๆก็ เยี่ยมนะเนี่ยขอ อันเดี๋ยวเราจะลองเปิดกันดูนะฮะ หนึ่ง สอง สาม พิโคพิโคการ์ด เออ แล้วก็ก็ก็ใช้ได้นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ หวังว่าใครที่อยากจะล่ามาสุ่มก็ คิดดีๆนะฮะ แต่ถ้าสุ่มสัก สามสี่ ชุดแล้วได้ ถือว่าคุณดวงดีมากก็ สำหรับผมนะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีดวงกับพวกนี้เท่าไหร่ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจสำหรับท่านๆว่าจะล่ามาสุ่มดีไหม หรือว่าจะซื้อมาสุ่มดีไหม หรือว่าจะเอาตังค์ไปซื้อหมวกคอสเลยดีไหม ก็แล้วแต่ท่านนะครับ ผมก็ไม่สามารถตัดสินใจแทนท่านได้ อยู่ที่ท่านเองว่าจะตัดสินใจแบบไหน ก็สำหรับคลิปนี้ คนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ หรือถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ